สำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์สองล้อสภาพดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนว chopper นะครับ แนวสกูตเตอร์ หรือมอเตอร์ครอสหรือว่า touring นะครับ เรา สรรหามาแนะนำนะครับ เราเรา พบมาเห็นมา เชื่อว่าจะดีด้วยสภาพรูปร่างนะครับ ความสวยงามหล่อเหลา อุปกรณ์ตกแต่งพละกำลังของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Harley Davidson Triumph Ducati นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Kawasaki Yamaha Honda รถมอเตอร์ครอสหรือ touring ทุกประเภทนะครับ นี่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าที่ใครมองหา มอเตอร์ไซค์ สไตล์แบบนี้นะครับ คันนี้น่าสนใจมากนะครับ ลองติดต่อเจ้าของเขา จากในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์สองล้อ